สวัสดีครับ อาจารย์หงนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ครูกายแก้ว และการให้พรของเทพหรือปีศาจนะครับ ก่อนเริ่มคลิปผมจะขอบอกไว้ก่อนว่า ตัวผมนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในศาสนาพุทธนะครับ ผมนับถือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และผู้บรรลุธรรมขั้นสูงทุกท่านทุกองค์ ครูบาอาจารย์ที่ท่านบวชเป็นพระนะครับ ท่านก็จะให้คำสอนเกี่ยวกับพุทธศาสนาเท่านั้นนะ เพราะนี่เป็นหน้าที่ของท่านนะครับ ท่านจะไม่สอนเรื่องอื่นนอกจากเรื่องการปฏิบัติธรรมเลย จึงไม่มีครูบาอาจารย์ท่านไหนออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของครูกายแก้ว การที่ผมได้ทำคลิปนี้ขึ้นก็เพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านทั้งหลาย ที่สนใจในเรื่องนี้เท่านั้นนะครับ จากที่ผมได้รู้ได้เห็นมา ครูกายแก้วเนี่ยดวงจิตของท่านเป็นเทพนะครับ จากที่ผมเห็นคนดังๆคนอื่นๆเนี่ยบอกกันว่าครูกายแก้วเป็นปีศาจเป็นซาตานเนี่ยหากเอามาบูชาเอามาไว้กลางเมืองจะเกิดอาเพศอย่างนั้นอย่างนี้ ผมกล้าบอกเลยว่ามันไม่เป็นความจริงนะครับ ครูกายแก้วเนี่ยแสดงตัวตนให้กับผู้ที่นับถือได้เห็นในนิมิตนะ ผู้ที่เห็นจึงเกิดความศรัทธาและได้สร้างรูปปั้นขึ้นตามที่เห็นในนิมิตเพื่อนำมาบูชา ครูกายแก้วมีมานานแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ดังอะนะ พอมาติดสะพานก็เลยดังขึ้นมา การที่หลายๆคนบอกว่าขนาดของรูปปั้นขนาดรูปปั้นของท่านยังติดสะพานเลย แล้วท่านจะไปช่วยอะไรได้ ผมจะขอย้อนถามกลับไปว่า ถ้าครูกายแก้วไม่ติดสะพาน จะดังมาจนถึงทุกวันนี้เหรอครับ ทุกอย่างมีเหตุมีผล หากครูกายแก้วไม่ติดสะพาน ก็จะไม่มีข่าวอึกทึกคึกโครมอย่างนี้แน่นอน ทุกอย่างล้วนมีเหตุ ผมจะบอกว่าบนสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยครับ มีเหล่าเทพหรือเทวดามากมายเลยนะ ที่มีรูปลักษณ์แตกต่างกัน ยักษ์ก็ยังเป็นเทพใช่ไหม พญานาคก็ยังเป็นเทพ สัตว์ในสิบสองราศีก็ยังเป็นเทพ เฮ่งเจียที่เป็นปีศาจลิงก็ยังเป็นเทพ พระราหูก็ยังเป็นเทพ ขนาดท่อนบนเป็นยักษ์และท่อนล่างเป็นงูนะ ก็ยังเป็นเทพได้ใช่ไหม พระราหู ครูกายแก้วก็ไม่ต่างกันครับ บนแต่บนสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยมีเมืองเป็นหมื่นๆเมืองเลยนะ ซึ่งอยู่คนละมิติกับเมืองมนุษย์ เป็นโลกทิพย์ที่ไม่มีกายหยาบ ถ้าคิดเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ก็คือ หนึ่งโมเลกุลในอากาศเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยสามารถบรรจุดวงจิตได้ถึง สิบหก ดวงจิตนะครับ ผมขอถามว่าในเนื้อที่หนึ่งคูณหนึ่งตารางมิลลิเมตรเนี่ยจะสามารถบรรจุดวงจิตได้เท่าไหร่ ถ้าอยากรู้ก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับ รูปร่างกายละเอียดของเทพหรือเทวดาเนี่ยมีอยู่มากมายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนองค์ไหนจะดังขึ้นมาเท่านั้นเอง ก็เหมือนกับท้าวเวสสุวรรณกับพญานาคนั่นแหละครับ ที่สับเปลี่ยนกันดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ เทพหรือเทวดาบางองค์มีอายุไขมากนะครับ อยู่มานานหลายหมื่นหลายแสนปี หาก จะไปหาประวัติจากในโลกมนุษย์เนี่ยมันจะไปมีได้ยังไงนะครับ ผมเห็นหลายๆรายการเอานักวิชาการเอานักประวัติศาสตร์มานั่งเถียงกันเรื่องประวัติของครูกายแก้ว มันจะไปหาเจอได้ยังไงครับ ในโลกนี้ยังมีอีกหลายๆอย่างที่นักวิชาการและนักประวัติศาสตร์ยังไม่รู้นะครับ เช่น การกำเนิดของโลก การกำเนิดของจักรวาลเนี่ย ข้อมูลที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยยังเชื่อถืออะไรมากไม่ได้เลย คนที่บอกว่าครูกายแก้วเป็นปีศาจหรือซาตานเนี่ยเขาดูจากอะไรนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ดูจากรูปร่างดูจากสีของรูปปั้นงั้นเหรอถึงได้บอกว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายอย่างเงี้ย เห็นแค่หน้าตาก็คิดอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่รู้ก็ควรจะตอบว่าไม่รู้ดีกว่านะครับ ส่วนระดับของคนที่เขารู้เนี่ยและสัมผัสได้นะครับ ยังไงก็ต้องเห็นว่าครูกายแก้วมีดวงจิตเป็นเทพอย่างแน่นอน หลายๆคนคงจะมีคำถามว่าถ้าหากศรัทธาอะไรแล้ว รูปปั้น ปั้นรูปปั้นนั้นรูปปั้นนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนำมาบูชาเช่น ฉันอยาก ปั้นโดเรมอนอุลตร้าแมนหรือเทพทอในภาพยนตร์มาเวลเนี่ยมาบูชาจะเป็นยังไง ผมขอยกตัวอย่างโดเรมอนกับอุลตร้าแมนก่อนนะครับ หากท่านจะบูชาสองอย่างเนี่ยท่านคิดว่ามันจะทำได้เหรอครับ เมื่อท่านเอารูปปั้นโดเรมอนหรืออุลตร้าแมนเนี่ยหรือแม้แต่พวกโมเดลกันดั้มเนี่ยมาตั้งเพื่อบูชาเนี่ยสัญญาเดิมในจิตใจของท่านเนี่ย มันจะเห็นว่านั่นคือการ์ตูนนั่นคือภาพยนตร์ จิตของท่านเนี่ยไม่มีทางเข้าไปเคารพและศรัทธาสิ่งพวกนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเทพทอเนี่ยในหนังเนี่ย ผู้ที่แสดงเป็นเทพทอก็คือคริสเฮมเวิร์ธ หากท่านจะเอารูปปั้นหรือโมเดลของเทพทอมาบูชา สัญญาในจิตใจของท่านก็จะจำได้ว่านั่นคือนักแสดง ที่มีชื่อว่าคริสเฮมเวิร์ธซึ่งท่านจะไม่ได้บูชาเทพนะครับ แต่ท่านจะได้บูชานักแสดงฮอลลีวูดแทน ในนิมิตนั้นมีทั้งจริงและหลอกนะครับ คนที่เขาปั้นครูกายแก้วขึ้นมาเนี่ย คือเขามั่นใจแล้วว่าใช่แน่ ใช่แน่แล้วจริงๆนะ จึงได้ลงมือสร้างนะ แล้วที่มีข่าวลือออกมาว่าการบูชาครูกายแก้วเนี่ย ต้องใช้หมาแมวในการบูชายัญเนี่ย ผมว่าคนที่ปล่อยข่าวนี้ชั่วจริงๆเลยนะ แล้วคนที่เชื่อข่าวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงเหมือนกัน ต่อมาผมจะขอพูดเรื่องการขอพรกับเทพนะครับ การที่มนุษย์จะได้เงินได้งานได้บ้านได้รถได้ลูก หรือได้ จากการเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ยล้วนแต่จะต้องเป็นไปตามคิวที่จะได้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างเจ้าแม่กวนอิมนะ เจ้าแม่กวนอิมมีบุญบารมีมากมาย เปรียบเหมือนกับเศรษฐีคนหนึ่ง ที่มีเงินเป็นหลายพันล้านนะนะ สมมุติว่าตัวท่านเองในอีกสิบวันข้างหน้าเนี่ยจะได้เงิน หนึ่งแสนบาท แต่ท่านมีความจำเป็นต้องใช้ด่วนคือต้องใช้ละ ถ้าไม่ได้เงินในวันนี้เนี่ยตายแน่นอน จึงได้ไปขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมก็จะพิจารณาว่าท่านสมควรจะได้รับพรนี้หรือไม่นะ หากสมควรได้รับเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าท่านออกเงินส่วนตัวของท่านจ่ายไปให้ก่อนนะนะ หนึ่งแสนบาท เมื่อท่านได้เงิน หนึ่งแสนแล้ว ท่านก็ กลับมาทำบุญหรือแก้บนให้กับเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมก็แม่เจ้าแม่กวนอิมก็จะได้บุญในส่วนนั้น และเมื่อครบสิบวันเนี่ยหลังจากที่ท่านได้พรไปเงิน หนึ่งแสนบาทก็จะกลับเข้าไปหาเจ้าแม่กวนอิม เทพก็จะได้บุญตรงนี้แหละครับในการช่วยเหลือมนุษย์ หรือไม่บางคนเนี่ยอีก ห้าปีสิบปีกว่าจะได้เงินแสนเงินล้านเนี่ยถ้าท่านเห็นสมควรท่านก็จะออกให้ก่อนได้ นั่นแหละครับ มาดูการขอพรจากภูตผีปีศาจและอสุรกายกันบ้างนะครับ ผมจะบอกว่ากลุ่มพวกนี้อยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ไม่มีบุญบารมีเหมือนกับเทพ หากท่านไปขอ สิ่งพวกนี้เนี่ยเขาจะดลบันดาลให้ได้เช่นกัน เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่า สิ่งที่จะได้นั้นล้วนแต่ต้องเป็นไปตามคิวใช่ไหมครับ พวกภูตผีปีศาจเทพอสุรกายเอ้ยพวกภูตผีปีศาจอสุรกาย หรือซาตานปีศาจเนี่ยจะใช้วิธีการไปดึงเอาคิวของคนอื่น คนอื่นที่จะได้มาให้ก่อนนะนะ แล้วเอามาให้ท่านที่ขอพรนะนะ หากท่านได้เงินจากการขอพรมา หนึ่งแสนบาทเนี่ยมันหมายถึงการขโมย เงินของเขามานั่นแหละครับ วิญญาณพวกนี้ไม่มีความผิดนะครับเพราะเขาเป็นแค่ตัวกลางในการหาเงิน หนึ่งแสนมาให้ท่านเปรียบเหมือนท่านไป ขอเงินขอทานแล้วขอทานบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะ แล้วขอทานก็ไปขโมยของคนอื่นมาให้ท่านอย่างเงี้ยเมื่อตำรวจมาตามเจอเขาก็ต้องดูว่าใครถือของกลางอยู่ใช่ไหม ท่านก็จะโดนตำรวจจับส่วนขอทานเป็นใครไม่รู้ก็หายตัวไปแล้วนะครับ การขอพรกับภูตผีปีศาจและอสุรกายเนี่ย หรือแม้แต่ซาตานเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะ กรรมที่ท่านได้รับก็คือท่านจะป่วยนะที่ได้รับเงินส่วนนี้มาหรือคนในครอบครัวป่วย ก็เหมือนกับที่คุณริวจิตสัมผัสพูดเอาไว้นั่นแหละครับถ้าหากได้พรจากพวกปีศาจพวกอสุรกายพวกซาตานเนี่ย อาจจะต้องแลกด้วยชีวิตของคนในครอบครัว ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับครูกายแก้วไม่ใช่ปีศาจหรือซาตานนะแต่ครูกายแก้วมีดวงจิตเป็นเทพนะครับ ผมมีลูกศิษย์มากมายที่นับถือท้าวเวสสุวรรณ พญาครุฑ พญานาค เทพฮินดู เทพกรีก เหล็กไหล ต้นไม้ก้อนหิน ต่างๆนานา ซึ่งผมก็ไม่ได้เคยห้ามให้พวกเขาเลิกนับถือสิ่งพวกนี้เลยนะครับ คือมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเชื่อแบบนั้นนะนะ ผมจะสอนให้แค่เจริญสติอยู่ตลอดเวลา และนั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยวันละห้านาที พอฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันเนี่ย จนตัวสติมันเต็มมันถึงในระดับหนึ่ง มันก็จะรู้เองว่าสิ่งพวกนี้ไม่ควรนับถือเลย เขาก็จะเลิกนับถือกันไปเอง แล้วหันมานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างจริงจัง ก็เท่านี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ หากท่านสามารถติดตามคลิปทั้งหมดของผมได้ในช่อง YouTube หงส์ภาวนา หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่จะถาม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หงส์ภาวนา หรือพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ